โอ้ยครึ้มมืดตึ๊บ 2-3 วันแล้ว แกะจะไม่ได้กินกระถินหรอก เดี๋ยวกินหญ้าก็ฝนตก ถ้าหญ้าฝนตกก็ไม่อยากจะให้กินสักเท่าไหร่นะครับ บางทีมันพยาธิเยอะมันครึ้มทั้งวัน เนี่ย ครึ้มทั้งวัน ก็ให้กินกระถินไปก่อนแล้วก็ ฟางบนโรงเรือนนั่นแหละตัวที่ไม่ลงกินกระถินก็กินฟางบนโรงเรือน ก็ให้กินแค่นี้แหละฟาง กระถิน ถ้าหญ้าก็ต้องตัดให้แล้วล่ะ ฝนมันตกทุกวันนะครับ ฝนมันตกทุกวัน แกะเราถ้าลุยมากก็ สงสารอีกละอยากให้กินแบบแห้งๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ หนุ่มน้อยอนาคตของพันธุ์เลือดสูง โตไวนะ นี่โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเมืองกาญเนี่ยมาเอาไปนะครับ โอ้โห แต่ลูกผสมก็เลี้ยงง่ายครับลูกดัปเปอร์ก็เลี้ยงง่ายแต่ช่วงนี้ก็ อย่างว่านะครับผมในโซนของ สุพรรณบุรีฝนยังดีอยู่เลยนะครับฝนยังเยอะอยู่ ตกมา2-3 วันแล้วนะ ตกโชแฉแล้วก็โอ้โหน้ำขัง ก็ปล่อยลงไปในแปลงหญ้าก็พวกยุงเยอะเหลือบเยอะนะครับ เพราะมันครึ้มนะ แดดไม่เต็มที่ พอยุงเยอะเหลือบเยอะแมลงเยอะ ไถตั๊กแตนก็เยอะนะก็เลยตัดปัญหาเลย ให้กินกระถินไปก่อนช่วงนี้ แล้วก็กินฟางแห้งพอ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงแกะโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ตาแท็กหูเล็กนะครับ โตไว กินเก่ง เดี๋ยวขึ้นโรงเรือนกินฟางแห้งต่อ มันไม่ไหวจริงๆดูดิรถเรายังเข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ลงมาก็ติดวันนั้นติด ลงมาก็ติด พื้นที่ลุ่ม โชคดีโรงเรือนเรายกพื้นสูงนะตัดปัญหาเรื่องเฉอะแฉะเลยตกยังไงก็ไม่มีปัญหา เลี้ยงง่ายทนครับแกะกินแบบทนๆเลย ช่วงนี้ฝนตกก็กินแบบนี้ก่อน กินไปก่อนนะครับ แกะกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว ทนๆนะครับ จะโตไวด้วย ผ่านผลมานะครับผมนะ ก็ ไม่พบปัญหาอะไรนะครับผมเพราะเราเลี้ยงมาหลายปีแล้วมันดักถูกแล้วนะครับผม หมั่นสังเกตดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม